ไหม
ก็สบายครับสบายมาก
สบายนอนเย็นสบาย นี่นะสบายมากเลยรถมาจอดแล้วก็ขายสามวัน จะมี
ก็ก็เดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไอศกรีมเรานิดนึงนะครับก็เป็นไอศกรีมที่
ครับ
ของเรานี่จะใช้เกรดพรีเมียมทั้งหมดนะครับ
อืม
ก็คือทำมาจากนมโคนมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจากประเทศนิวซีแลนด์นะครับนำ
อืม
โอ้
เข้าและผลิตโดยบริษัทดิสนีย์ประเทศไทย
อืม
จำกัดนะครับ
อืม
อ๋อคือเป็นนมนำเข้า
ก็คือ ใช่นมนำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์
อืม
เริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่ครับ
เอ่อยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทเป็นคนโคนแบบนี้ยี่สิบบาทเหรอ
ใช่ครับเป็นโคนแบบนี้ยี่สิบบาทแล้วก็โคนวาฟเฟิลนี่จะยี่สิบห้าบาท
อ๋อนี่ไง
นี่เปิดหรือยังวะ
โอ้ยเดี๋ยวมากินเดี๋ยวมากิน เดี๋ยวมากิน
ได้ยินไหมเขาบอกเขาไม่ได้ยินเสียง
ไม่ได้ยินผมขอดูไมค์พี่อาร์ต
เขาบอกเขาได้ยินแต่เสียงพี่ยา
ก็ ก็โรงงานที่ผลิต
ใช่ใช่มันจะมีไมค์ตัวนี้ที่มันมีปัญหาอยู่อ่ะต้องให้เรียกพี่
อ่า
ไอศกรีมเนี่ยจะ
อาทีมาดู
ไหนไหมพี่ยาตัวไหน
พี่อาตัวนั้นชัดแต่ตัวนี้มันมันไม่ชัด
เป็นโรงงานแรกในประเทศไทยนะที่ได้รับ
อ่าเดี๋ยวพี่ยาเอาตัวนั้นมา
ฮาลาลและก็ รับรองจากอย.ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นสะอาดปลอดภัย
มากันได้นะครับเสาร์อาทิตย์นี้
ครับ
วันอาทิตย์ยังเจอมามากินกันไปกินกัน
วันอาทิตย์ก็มานะ
อ่า
ลุง
อาทิตย์หน้าอีกครับ
อ่า
อาทิตย์หน้าก็มาอีก
อาทิตย์หน้าก็มา
ลุงบอกลุง
แต่ว่าจะมาทุกอาทิตย์ครับ
ลุงบอกว่าลุงสบายไงนอนนี่ใช่ลุงติดใจแล้ว
อ๋อ ลุงติดใจแล้วไง ลุงติดใจแล้วไง
เป็นไงมาเจอพี่ยาตัวเป็นๆแล้วเป็นไง
ก็พี่ยาน่ารักมากครับน่ารักมากเคยเห็นแต่ในคลิปถ้าดูดูจากติดตามจากในเพจตลอดก็ดูจากในคลิป
อืม
ก็มาเจอตัวจริงวันนี้ก็น่ารักมาก
เป็นไงพี่ยาบ้านๆไหม
ครับมาก
ใช่พี่ยาน่ะติดดิน
ซื่อๆตรงๆครับ
อืม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ไปไป อ่าร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยมา
เดี๋ยวมาอีกรอบเลยพี่ยาเดี๋ยวมาอีกรอบยังยังต้มน้ำอยู่
เฮ้ย ฮะ ไปไป ร้านนี้ยังต้มน้ำนะยังไม่เสร็จนะ ร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยยังไม่จัดร้านเสร็จแต่ร้านข้าวมันไก่เอ้ย ร้าน
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอยู่คู่กับก๋วยเตี๋ยวไก่
ร้านเนี้ยขายไปกี่จานแล้ว ขายไปกี่จานแล้วลูก ประมาณห้าสิบถ้วยแล้วนะร้านเนี้ยโอ้โห
อันนี้กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จกินไอติมต่อเลยของของหวาน
อ่า ร้านเนี้ยขายไปห้าสิบถ้วยแล้ว มาก่อนล้วงเงิน
ใครมาก่อนได้เปรียบ
เฮ้ยไม่ใช่พี่เอกมาก่อนล้วงเงินก่อน
ใครตั้งร้านได้ก่อนได้
มาก่อนล้วงเงินก่อนใครมาทีหลังก็ล้วงเงินทีหลัง
ขายก่อน
เอามาเร็วๆร้านกุ้งเร็วๆร้านกุ้งออกมา มาพูดหน่อย มาดิ
เขาอยากได้ความฮาตอนเช้าอ่ะไม่มี
เร็วๆ เร็วๆ มา
ความฮาเหรอ
ถือไม้ถือไม้ฝากร้านตัวเองดิ
พลังไม่มาหรือว่าอะไรอะไรยังไม่ลงแปะลงท้อง
สวัสดีครับร้านกุ้งนะครับมีกุ้งนึ่งห้าสิบบาท
อ่า
กุ้งเผาหนึ่งร้อยแล้วก็กุ้งแม่น้ำสองร้อยครับ
อ่า อืม
ก็ฝากไปด้วยครับกุ้งมีกุ้งเด้งกุ้งเด้า
<laughs> แล้วทำไมเขาถึงต้องมากินกุ้งร้านเราบอกเขาหน่อย
เพราะว่าหนึ่งมันได้ในเรื่องของความสด
อ่า
สองก็คือว่าเราขายราคาไม่แพง
กด กดแชร์ด้วยลูกค้ากดแชร์
อืม
ครับเราขายราคาไม่แพงครับมาที่นี่ก็จะได้ความสดความใหม่
อ่า
ได้ความสดได้ความสดชื่น
แล้วทำไม คือถ้าอะไรนะ ความซื่อสัตย์เขาคือถ้าไม่มีตาเขาไม่ให้
อ๋อถ้ากุ้งเนี่ยไม่มีตามไม่ให้ไป
อ๋อ ใช่ถ้าถ้ากุ้งตัวไหนตาหลุด ตาหลุดหรือว่าไม่มีตา
แถมไปเลย
แถมไปเลยเคลมได้เลย
แถมไปเลยเหรอ นี่นะมีตาครบทุกตัวนะ
การันตี
กุ้ง
กำลังนึ่งกำลังนึ่งกันอยู่
กุ้งเขามีตาครบทุกตัวนุ่นกุ้งห้าสิบมาแล้วไปดูไปดูไปดูกุ้งห้าสิบบาทไป
เริ่มครับเจ้าใหม่ กุ้งนึ่งขึ้นแล้วครับ
เอาจัดให้เขาดูหน่อยห้าสิบบาท มามาเนี้ยกุ้งนึ่งนะกุ้งนึ่งนะ
พ่อค้ากุ้งเผายังไม่ตื่น
ตื่นแล้ว
พี่แมมบอก
เร็วๆห้าบาทแค่ไหนจัดให้พี่ยาดู
เมื่อคืนที่เอากุ้งมา
อันนี้วัน
ได้ยินเสียงชัดไหม
วันนี้ตัวใหญ่ครับ
อ่าห้าสิบบาทห้าสิบบาทจัดเลย
ห้าสิบบาทก็ได้ประมาณเจ็ดถึงแปด
โอ้ เยอะอะ
สวัสดีครับคุณโมง
ตายแล้ว
อันนี้แค่ประมาณเจ็ดถึงแปดนะครับขายห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
อ่านี่คือห้าสิบบาท
อันนี้มันจะเป็นตัวเมียครับสังเกตว่าตัวเมียมันจะมีไข่
อืม อ๋อ
บางอย่างตัวผู้มีไข่แต่กุ้งตัวเมียจะมีไข่
มี
ตัวผู้มีไข่น้อยกว่า
ไม่ครับตัวมีไข่น้อยกว่าแต่ตัวเมียไข่เยอะกว่า
อ๋อ
อืม
อันนี้ตัวเมียจะตัวเล็กกว่าตัวผู้
นี่นะ กล่องละห้าสิบประมาณนี้เลย
เป็นร้อนๆเลยครับ
โอ้ยร้อนๆเลยร้อนๆเลย
ทอดมันกุ้งก็เริ่มแล้วครับทอดแล้ว
พรุ่งนี้นะถ้าใครมาก่อนได้ก่อนนะ
และกุ้งอันนี้ครับมันดีตรงที่มันทานได้ทั้งตัว
กินได้หมดเลยเนี่ยเปลือกมันกินได้หมดเลย
ใช่ครับ มันเป็นกุ้งลอกคราบ
กุ้งนิ่มใช่ไหม
เออกุ้งนิ่มอร่อยดิอร่อยดิ
กุ้งนิ่มใช่ครับเขาเรียกว่ากุ้งนิ่ม
เธอเคี้ยวได้ทั้งตัวเลยเหรอครับ
ทานได้
เคี้ยวได้หมดเลย
เคี้ยวได้ครับ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทถูกเลยครับ
อืม กล่องละห้าสิบ มาก่อนได้กินก่อนนะ
มาก่อนก็จะได้ตัวใหญ่ครับ
ใช่มาทีหลังได้ตัวเล็ก
มาทีหลัง
มาทีหลังได้ตัวเล็ก
ห้าสิบห้าสิบ
อ่ามาร้านนี้ อันนี้เป็นตำรวจนะจะบอกให้
คุณวัฒนาบอกว่าเด้งเดี๋ยวพรุ่งนี้มานะเด้งเด้ง
พี่อาจะบอกให้พี่เอกร้านนี้เป็นตำรวจนะ
<laughs> เขาซาปลอมตัวมาพี่ยาก็ไปช่วยเลยเหรอหมด
จริงๆเพราะว่าอะไรรู้ไหม วันธรรมดาเขาไปทำงานราชการใช่ไหมเสาร์อาทิตย์เขามาทอดทอดมันกุ้งขาย
อะไรนะเพราะ
ถามว่าถ้าพี่ยาเป็นคนไม่ดีใช่ไหมตำรวจเขาก็จับพี่ยาไปแล้วดิใช่ไหมใช่ไหม เนี่ยเขาอยู่กับพี่ยามานานเขาเป็นตำรวจ
ครับไม่ใช่ครับเราไม่ธรรมดาพี่ยา
เออ เออ
ลูกลูกเป็นตำรวจพ่อเป็นทนาย
ใช่ลูกอ่ะเป็นตำรวจพ่อเป็นทนายเนี่ยร้านเนี้ย ถ้าพี่ยาไม่ดีกับเขาเนี่ยเขาน่าจะเล่นพี่ยาแล้วแหละร้านเนี้ยเออ แต่ทำไมถึงยังขายอยู่กับเรา
ขายดีเท่านั้นเนี่ย
ใช่ร้านเนี้ยขายดีมากเลยนะ คนนู้นเป็นอะไรนะคนนู้นน่ะเป็นพยาบาล
พยาบาล รับราชการทั้งบ้านเลย
อ่ะคนนู้นเป็นพยาบาลนะนู่นน่ะคนนู้นน่ะเป็นพยาบาล เวลาวันธรรมดาอยู่โรงพยาบาล เวลาวันเสาร์อาทิตย์อยู่โรงงานพี่ญาคนรุม
อะไรวะ
ฝั่งนี้ก็เป็นครับ
เป็นไรครับ
เป็นกรดไหลย้อน
เป็นอะไรครับ
<laughs> ฝั่งนู้นเป็นกรดไหลย้อน
ฝั่งนู้นเป็นพยาบาลแต่เป็นราชการ
น่าทานทุกร้านเลยร้อยร้อยร้อยตีเฉลิมพล
ฝั่งนี้เป็นตำรวจเป็นพยาบาล
ฝั่งนี้เป็นกรด
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวผมขอบคุณครับ
ไหลย้อน
นี่นะ
คิดว่าเดือนหน้าน่าจะเป็นเบาหวาน
อันนี้ยิงอะไรยิงอะไร
วัดอุณหภูมิครับ
อ๋อวัดอุณหภูมิอุณหภูมิว่ามันร้อนได้เปล่า
ต้องดูความร้อนของน้ำมัน
อืม นี่นะ
ทอดมันกุ้งน่าทานคุณกระแตบอก
เขาถามว่าตำรวจคลองหลวงเหรอ
ตำรวจนครบาลครับผม
ตำรวจนครบาลเออ
<laughs>
ถ้าพี่ยาโหดร้ายกับแม่ค้าป่านนี้คนนี้ไม่น่าจะปล่อยพี่ยาไว้หรอก จริงๆนี่นะ ทอดมันกุ้งพ่อมึง
ห้าสิบบาท
มา
ร้อนๆเลยครับ อย่าร้อนเลยครับผม
เดินสายจบครับพี่ซื้อเลยครับ
ร้อนเลยครับ
มามานี่แม่ค้าสวยหรอกถึงขายดีอ่ะ แม่ค้าสวยหรอกถึงขายดีอ่ะ
มาแล้วนะ
เฮ้ย
ไม่กลัว
ไม่กลัว
ใช่ดวลกันได้เลยเมื่อวานดวลกันแล้ว
เมื่อวาน เมื่อวานเขาอ่ะเหมือนตอนแรกเหมือนหนูจะแพ้ใช่ป่ะ
อ่า
ทีนี้หนูก็เลยไม่รู้จะทำยังไงถ้าไม่ตายมาเลยปีนเสา
ปีนเสา
ปีนแล้วกระโดดลงมาตูดกระแทกกับปีนปักก็บอกเขายอมแล้ว
อ่า อ่า
อ๋อ
หนูก็เลยชนะถามพี่ยาดู
<laughs> เมื่อวานนี้พี่ยาถ่ายวีดีโอไว้แล้ว
ได้
เหรอ
เดี๋ยวพี่ยาจะลงให้ดูนะอันนี้ตัวตึงโรงงานเรา
อ๋อ
จ้าเจอเข้าไป
แล้ว แล้วบ้านนู้นก็เตือตัวตึงอ่าโคราช
โคราช
อ่าเดี๋ยวตอนเย็นเจอกัน
เจอกัน เจออีกแล้วเหรอ
เจออีก
เตรียมตัวท่าไม่ตายเลย
อ่าไป <laughs> ลำไยแก้วละยี่สิบขายอะไรอ่ะ
อ่ะมีวุ้นมะพร้าวน้ำอ้อยน้ำใบบัวบกกระเจี๊ยบเก๊กฮวยจ้ะน้ำมะพร้าวสดก็มีนะคะ
วุ้นมะพร้าว
น้ำมะพร้าวปั่น
อันนี้อันนี้คือสดจากไร่ใหม่จากลูกเลยค่ะ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินไหมคะ
มามามาได้ยินกันไหม
คือตักตักใส่น้ำแข็งได้เลย
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มาอย่างนี้เลย
สวัสดีคุณธนีครับ
อันนี้น้ำลำไย ที่ตักมา น้ำลำไยแก้วละยี่สิบ ตักเลย แก้วละยี่สิบ มาดูว่ามีร้านอะไรกันบ้างวันนี้มาดูอ่านี่นะน้ำลำไยแก้วละยี่สิบ
น้ำลำไยพี่ยาคนลุมนะครับ เป็นลำไยของพี่ยาเอง
ใช่ของพี่ยาเองอันเนี้ยพี่ยาให้เยอะ
แก้วยี่สิบบาท
เอากี่แก้ว
ไม่เอาพี่ยาไม่เอาผมกินแล้ว
ไปขาย
ไปก่อนนะจ๊ะ
นี่นะแก้วละยี่สิบบาท ไป แล้วก็ร้านอะไรร้านข้าวหลาม
ตัวข้าวมีขายครับ
ค่ะ
ร้านข้าว
ข้าวหลามข้าวหลามวันนี้มาเช้านะวันนี้
ใช่ค่ะต้องมาให้เร็วทันลูกค้า
บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ผัดไทยราชค่ะ
อยู่ไทยราช
หไทยราช
ใช่ อยู่ไทยราชอะบ้านเขาอยู่ไทยราชก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ได้ไปไหน
ไม่ไปไหนค่ะ
เจ้านี้ไม่ได้ไปไหนหรอกไม่
เจทานได้นะคะมีหอยดองไหมคะ
ครับ หอยดอง
หอยดองมีจากเข้าไปในโรงงาน
มี
อ๋อหอยดองอยู่ไหน
หอยดองไปเอามาวิ่งไปเอากี่ขวด
อยู่ข้างในเลยเหรอ
ไปเอาสองร้อยยี่สิบขวดเฮ้ยสิบขวดวิ่งไปเอามา ขวดละยี่สิบ
ไม่ตอนนี้ยี่ห้าพี่ยายี่ห้าแล้ว
ยี่สิบห้าแล้วพี่ยา
เอายี่สิบห้าเหรอ
ราคายี่สิบห้า
สี่สี่แปดขวด
แปดขวด
แปดขวด
ไป
เอาแปดขวด
ครั้งที่แล้วซื้อมายี่สิบแต่ครั้งนี้ขึ้นแล้วเหรอ
ใช่
ตอนนี้ขึ้นแล้วครับ
แต่ตอนมันขึ้นแล้วค่ะพี่แต่ว่าเต็มขวด
เต็มขวด เต็มขวดนี่ร้านนี้ร้านนี้ตัวตึงเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยร้านนี้ตัวตึงนะเจ๊
ตัวตึงตัวตึง
ตัวตึงร้านนี้โคตรอร่อยเลยดิมาทุกวันร้านนี้ไม่
ทำไมครับพ่อค้าอ้วนเหรอครับ
ไม่
เอาเห็นบอกตัวตึง
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่
มึงพูด
พ่อค้าหล่อ
พูดนี่เดือดร้อนทั้งๆนะ
อ๋ออ๋ออ๋อข้างๆ
พ่อค้าหล่อพ่อค้าหล่อ นี่นะยี่สิบบาทเอ้ยยี่สิบห้าบาทพูดผิด คนคน
คุณแม่บอกวันนี้แม่ค้าข้าวหลามแต่งตัวสวยจังค่ะ
ให้เขาก่อนให้เขาก่อน อืม
คุณแม่มาชม คุณตบพิษบอกสวัสดีวันเสาร์พี่เอกถ่ายนานหน่อยนะคะ
แก้วละยี่สิบห้าบาทเป็นไงเคยกินไหม
ครับก็ก็ถ่ายเดินกันครบครับพี่ เดินครบแล้วก็ลง
อร่อยมากร้านนี้ ร้านนี้อร่อยมาก
สวัสดีครับ
เออนี่เห็นไหมซื้อทีสองแก้วเลย อร่อยไหมร้านนี้อร่อยไหม ใช่กินทุกวันเลยพี่ยาก็กินทุกวันร้านเนี้ย ขอบอกเลย
ตัวเลย
ถ้าใครมานะไม่กิน
ตัวเลยตึงเลย
ไม่ใช่ร้านเนี้ยคือเด็ด
ตัวตึง
จริง ๆ คือหากินที่ไหนไม่ได้เลยนะอันเนี้ย ขอบอกเลยนะอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ให้พี่ยาก่อนก็ได้
ไม่ไม่พี่ยาให้หนูแหละ
พี่พี่ยา
พี่ยาจะถ่ายให้
พี่ยาไทย
ร้านเนี้ยใครใครมาแล้วไม่กินร้านนี้ถือว่าพลาดเลยนะ
สวัสดีคุณมาลิ
เนี่ยดูดิดูดิ
บูมบูมพี่เอกแก้วหมดอย่างๆครับคุณบูมบูม
วัตถุดิบทำจากอะไร
อ่าวัตถุดิบนะครับผมสีนะครับ
บูมบูมสั่งสั่งที่เพจพี่ยาได้เลย
ใช้สีสีแดงใช้สีจากบีทรูท
พิมพ์ข้อความไปว่าเอาแก้วพี่ยาคน
น่า
สีเขียวใช้สีจากใบเตยครับ กะทิเป็นกะทิสดวันนี้สำหรับใครที่ทานเจนะครับ มาได้เลยครับผม รับประกันอร่อย
เขาบอกติดติดต่อไว้แล้ว
ครับผม
เขาบอกเขาติดต่อไว้แล้วสิบกว่าเอามาเลี้ยงพระ
พี่ยากี่บาทครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับผม
มีคนมาติดต่อไปเลี้ยงพระแล้ว
กี่บาทครับพี่ยา
กี่ขวดลูก ร้อยดีเรียนมาลาอูมาขาย
อ๋อมีที่ป้าอูมาขาย
อืมมีคนจองแล้ว
ครับ
แค่อุกแรกก็รู้เลยว่ามันอร่อยมันหวานไม่หวานมากเหมาะสำหรับผู้มีอายุแล้วก็เด็กๆค่ะ
อืม คุ้มไหมยี่ห้าบาท
คือ
คุ้มค่ะ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
อ่า
ค่ะ
คือเขาบอกว่าเป็นเออแล้วช่องเฟซเฟซเฟซอะไรนะ เฟซแปลว่าเหมือนกับว่ามันมันเป็นแบบ
สดชื่น
อ่ามันจะ
สดชื่นใช่ใช่ใช่ได้กลิ่นกะทิ
สดชื่นแล้วก็ อืม
เรานึกถึงบรรยากาศของเราเลยว่าเราอยู่ต่างจังหวัดเป็นเด็กที่โตมากับกะทิ
อ
อื
อะไรอย่างเงี้ยืค่ะ
ม
มขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะพี่ยา
อันนี้